ต้นไม้งามบ่จ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งการปลูกทับทิม ดูที่นั่งในการถ่ายคลิปของเล็ก ก้อนฟาง มีแต่ธรรมชาติ สวยงามจริงๆ ค่ะ ข้างบนเป็นต้นประดู่ค่ะ แตกใบใหม่แล้ว ก่อนหน้านี้มันร่วง ร่วงมาเป็นปุ๋ย ดินตรงนี้แบบคือสวยมากนะทุกคน ดินดำมาก ทับทิมค่ะ ชอบกินทับทิม แล้วก็ใบทับทิมน่ะ ผู้ใดเจ็บท้องเจ็บบิดนะ เคยเจ็บบิดบ่จ้า เวลากินตำส้มกินหยังเจ็บแบบกะทันหันนะ ใช้ยอดทับทิมประมาณ 5 ยอดจ้ะ 5 ยอด แล้วก็ใบฝรั่ง 3 ถึง 4 ยอด เอาไปต้มจ้ะ ต้มให้มันแบบเดือด แล้วก็เอามากิน มันแก้ปวดท้องบิดได้ ก็เลยต้องปลูก ลูกทับทิมก็ชอบ อร่อย ขุดหลุมไว้เรียบร้อย ฝรั่ง อันนี้เล็กตอนกินเองเด้นี่ ฟาง เราทำนาข้าว ปลูกข้าวกินเองค่ะทุกคน เราปลูกข้าวกินเอง ฟางเราเก็บไว้ทำปุ๋ย แล้วก็ที่เป็นก้อนนี้จะโยนลงสระนะคะ ให้ปลากิน ให้มันเน่า ดูดิน ตรงที่โดนน้ำน่ะ เห็นบ่ มันสีดำ มันเกิดจากการย่อยของใบไม้จ้ะ ตรงนี้เราซื้อดินมาถม ดินผสมหิน มันอาจจะมีเสียงหิน เล็กเป็นคนชอบแบบดินผสมหิน โดยเฉพาะเวลาปลูกมะละกอน่ะ มันจะยึดมะละกอไม่ให้ล้ม หินมันก็เป็นแร่ธาตุนะทุกคน มันเฮ็ดให้ต้นไม้เฮาแบบได้สารอาหารหลายขึ้น นี่จ้ะ มาดูมุมนี้ อันนี้มะนาว เล็กก็ตอนกิ่งเอง นี่จ้ะ มะนาวพันธุ์ดีเด้นี่ ระหว่างที่ไปเอาดินเล็กก็พาชม ปีนี้น่าจะมีเห็ดออกให้กินบ้างนะ เบิ่งยางนา ยางนาเราปลูกเองค่ะ ปลูกใกล้ๆกัน <laughs> นี่ อันนี้ปลูกทีหลังนี่ ยางนาเป็นอะไรที่ปลูกง่ายมาก บ่ต้องดูแลอีหยังหลายเลย ดู โตแล้ว พู้นนะ สูง 2 ปีมั้ง 2 หรือ 3 ปีนี่แหละ เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นส้มทุกคน นี่เป็นส้ม เนี่ย ส้มมันจะเป็นแบบมีหนาม วันนี้ก็ไปดูนะคะ ของพี่อยู่แถวบ้าน แกปลูกส้มได้ลูกใหญ่เท่ากำปั้นละ เล็กก็ปลูกเหมือนกันเนี่ย ส้ม อันนี้เกิดจากเมล็ดนะ ไปเอาดินมาค่ะ ซื้อดินมาไว้สามรถ ดินปลูก เอาไว้ใส่โคนต้นไม้ ด้านหลังเป็นกล้วย วันนี้เล็กต้องตัดกล้วยสามเครือ <laughs> ปีอีกสี่ น่าจะสี่ อย่างต่ำน่าจะสี่ พี่คนนี้เขาชอบปลูกต้นไม้ เขาชอบปลูกต้นไม้มาก เขารักต้นไม้มากค่ะ รักต้นไม้ทุกต้น เดี๋ยว ทุกคนดูสายยาง สายยาง หกหุ่นไหม หกหุ่นดู <laughs> ดูแขนเล็ก ขึ้นกล้ามไหม อันนี้ดึงน้ำมาจากสระนะคะ สปริงเกอร์ก็อยู่ข้างบน แต่ว่าเราอยากออกกำลังกาย โดยการนี่ ทีนี้เขาก็จะไปเอาฟางมาคลุม ดู เพื่อนๆมาดูนี่ เล็กพามาดูนางแย้ม นางแย้มมันจะเป็นเหมือนกับผักหวานน่ะ ผักหวาน มันจะแบบว่ารากมันจะเดิน ปลูกครั้งเดียว สวยมากนะ พระราชินีท่านแบบว่าแต่งเป็นกลอนเลยนะคะ ราชินีในหลวงที่ 9 นะคะ เนี่ยดอกมันหอมมาก หอมนะคะ มันจะเป็นเหมือนดอกมะลิแบบ 10-20 ดอกมารวมกันอะ เนี่ยหอมนะทุกคน เคยดมกันไหม นี่ไงพริก ปลูกแบบทั่วไปเลย มันรอดตาย ดูสิ ทำไมถึงชอบปลูกพริกปลูกอะไรใต้ร่มไม้นี่แหละคือเหตุผลเวลาร้อนๆมากหรือเรารดน้ำไม่ถึงอย่างเงี้ย มันก็ไม่ตายโอ้หอมมาก หอมดอกนางแย้ม เอาฟางมาคลุมค่ะให้มันย่อย แล้วน้ำที่เรารดนะเป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะน้ำสระที่เราขุดแล้วเก็บกักน้ำไว้ ถ้ารดน้ำประปามันจะไม่ค่อยสวย ไม่สวยเท่าไหร่ ถ้ารดน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติมันจะสวย อันนี้พยุง ไหหลำไหมถ้าเล็กเรียกผิดจำผิดก็ขออภัยแบบอันนี้มีใบเซอร์ด้วยนะคะมีใบจดทะเบียนการซื้อด้วย ซื้อมาจาก บริษัท หนึ่งที่ หนองคาย เขาจะรับซื้อนะคะ ส่วนอันนี้เป็นแอปเปิลสตาร์ สีม่วง เห็นไหม ใบมันเหมือนทุเรียนไหมทุกคนเนี่ย เหมือนทุเรียนเลย เนี่ยจ้ะแต่มันเป็นสีม่วงนะสีของเล็กปลูกมันจะหวานทุกคนบางคนวันนั้นซื้อมาไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะซื้อมาจากตลาดห้วยเดื่อสีม่วงอ่ะมันไม่หวาน มันไม่หวานแต่ว่าดินเราปรุงแบบอินทรีย์นะใส่อย่างที่เห็นเนี่ยใส่ปุ๋ยคอกแล้วถ้าอยากให้หวานคือใส่นมนะคะนมจืด นมอะไรก็ได้ผสมเกลือรสชาติจะหวาน แล้วก็ใส่ขี้เถ้าขี้เถ้ามันมีโพแทสเซียม มันจะหวาน ส่วนหมากน้ำนมที่บ้านเลยอาจจะเอาเศษอาหารที่เราเทใส่ถังแยกออกอะ เอาไปรด ถังตรงนั้นก็เก็บน้ำในสระนะคะไว้ ยังไม่ได้ซื้อแบบถังใหญ่ๆมาน่ะ พวก 5,000 ลิตรอะ 6,000 ลิตรเดี๋ยวค่อยจะทำนะคะ จะดึงน้ำสระมา เรากำลังหามุมอยู่ว่าเราจะ เอาใส่ไว้ตรงไหน จะได้วางท่อวางอะไร เขาบอกว่า ผลงานเขาค่ะ ผลงานเขาปลูก ใช่หมดเลย ของเล็กปลูกทางนู้น แถมเอาเครื่องตัดหญ้าไปตัดของเราอีก กลัวมันสวยทัน <laughs> สุดยอดเลยอันนี้พี่เขาปลูกค่ะ เขาชอบปลูกต้นไม้สวยมากทุกคน ของเล็กปลูกทางนู้น แล้วก็เล็กก็ปลูกใส่ตรงที่เล็กถมคูใหม่อะแปลงคะนาใหม่อะปลูกแล้วอย่างต่ำจะเรียงไปความยาวมันจะได้ประมาณ 10 กว่าต้นค่ะ แต่ว่าห่างกว่านี้นะไม่ได้แบบว่า คือห่างประมาณ 3-4 เมตรอะห่างกันอะปลูกแบบสวยๆเลยเห็นไหมสวยไหม ไปแล้วนะคะ ถ่ายสีเขียวทีไรชื่นใจทุกทีเลย ดูประดู่อนุรักษ์ไว้ค่ะ ส่วนที่เอาไปถวายทำบุญก็ถวายแล้วนะคะ ส่วนนี้เราก็อนุรักษ์ไว้ไม้ป่า อันนี้ขึ้นอีกแล้ว เป็นดอกหญ้านะคะ เราก็จะมาตัดแล้วให้มันแบบเป็นปุ๋ยเลยนะ คือรักใบไม้ รักแบบว่าเศษหญ้ามาก เราจะไม่เผาเลย เราจะตัดแล้วให้มันเป็นปุ๋ยนะคะบำรุงดินไปในตัว ดินในนั้นดำมาก ก็เพราะว่ามันมีใบไม้ร่วงอะไปแล้วนะคะทุกคน อยู่นาอยู่สวนจ้า บ๊ายบายค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ